เอาละครับคุณแม่ วันนี้เราจะมาดูเด็กน้อยกันนะครับ มาดูกันว่าเด็กน้อยจะเกิดมาเป็นอะไร ก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำอะไรดีนะ ตอนที่คุณแม่กำลังตั้งท้องน่ะ อ๋อใช่ ก็ต้องบอกพ่อนะสิ จะบอกเขายังไงดีนะ เออนี่หมอนี่ดูทีวีอีกแล้วเหรอ ขนาดติดภาพไว้บนกำแพงก็ยังไม่รู้ตัวอีก นี่ตัว ฟังนะ อะไรกำลังดูทีวีอยู่ นี่ตัวคะดู เธอทำอะไรอ่ะ นี่ไง ฉันกำลังท้องอ่ะ ท้องโตขนาดนี้แล้วแกยังไม่สังเกตเห็นอีกเหรอ ดูสิ ว้าว นี่พวกเรากำลังจะมีลูกแล้วเนี่ย ใช่ ว้าว ฉันกำลังจะเป็นพ่อคนแล้ว <laughs> ดูนั่นสิ yes ทีมเราชนะตัว เย้ ไปเลย ไปเลยสิ โอ้ใช่ เยี่ยมเลย ในที่สุดเราก็ชนะ โอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ฉันอยากให้ลูกเป็นนักฟุตบอลจังเลยแต่ถ้าเกิดลูกออกมาเป็นผู้หญิงเลยจะทำยังไง เขาอาจจะไม่ชอบฟุตบอลก็ได้ ใครโทรมาฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าคุณตั้งท้องแล้วครับ ฉันรู้ตั้งแต่7 เดือนแล้วค่ะ จะมาบอกว่าวันนี้สามารถดูเพศได้แล้วนะครับ เอมเบอร์ เอมเบอร์ เอมเบอร์ฮะ นี่ตัว ดูสิ เออ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่เราต้องเริ่มซื้อของแล้วนะเนี่ย ดูดิกำลังเซลเลยนะเนี่ย จะเป็นอย่างไรเมื่อคุณแม่คนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ไงคะทุกคน วันนี้จะไม่ค่อยสบายค่ะ อยากอ้วกอีกแล้วค่ะ ยังไงทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าจะเป็นอะไรฮะ นี่ฉันกำลังจะตายเหรอ เฮ้ยไม่จริงนะฉันต้องไปหาหมอแล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอ ช่วงนี้ฉันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะอยากอ้วกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ คุณกำลังตั้งท้องนะครับ <gasps> จริงสิ แต่แล้วอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ก็สามารถเตรียมตัวได้ดี เพราะว่าพวกเขาน่ะตอนนี้กำลังซื้อของให้ลูกน้อยอยู่แล้ว โอ้ดูสิ นี่คุณคะตัวนี้ก็สวย โอ้ยตัวนี้ ถ้าเกิดว่าฉันเป็น rockstar ล่ะ มาดูกันว่า rockstar แอมเบอร์จะรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่นี่ให้ฉันเข้าไปสินี่คุณหลบไปก่อนนะ อะไรแล้ว เข้าไม่ได้นะทำไมอ่ะก็ท้องเธอบวมออกมาแบบนี้เป็นอะไร ในที่สุดก็เข้ามาได้เข้ามาช้าอยู่ข้างหลังเลยเนี่ยเห็นมะ โอ้เฮ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย หลบไปนะพวกแกหลบไป ท้องเหรอใช่ ตัวจ๋าดูนี่สิอะไรเหรอคะเนี่ยตัวกำลังตั้งท้องเราจะต้องหาเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้อ๋อแล้วก็เราน่ะควรจะเข้าคลาสนะไปกันเถอะเราจะไปสายนะ เอาล่ะตัวยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะนี่คุณครับ นี่ครับโอเค นั่งตรงนี้เลยนะครับเอาล่ะอันนี้สำหรับคุณครับเย้ยนี่อะไรเนี่ย
Oh.
โอเคเอาล่ะทีนี้คุณก็จะเข้าใจเธอแล้วล่ะครับว่าเธอเป็นยังไง ตอนนี้เราจะมาฝึกหายใจให้ถูกต้องกันนะครับ1 2 3เอมเบอร์หายใจดีๆสิเอมเบอร์ ค่อยๆหายใจสิ ฉันไม่ไหวแล้วได้กลิ่นอะไรมะนั่นสินั่นสิ
What?
ได้กลิ่นอะไรอะไรเหม็นๆแถวนี้เนี่ย นี่มันกลิ่นบ้าอะไรไปเลย yes <laughs> เฮ้ยเมียมาแล้วปิดก่อนแกรีบหลบแล้ว ไงจ้ากำลังอ่านหนังสืออยู่เลย นี่ทำอะไรอยู่อะ ฉันได้กลิ่นนะไม่มี นี่อะไรอะฮะ ฮะนี่แกซ่อนใครไว้เหรอ เปล่ามันไม่มีอะไร
Hmm.
แล้วนี่มันรองเท้าใครนะเหม็นจริงๆเลย
Hmm. Oh.
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกซ่อนอะไรอยู่อะ เอาไม่มีอะไรกลิ่นนี่ต่างหากล่ะ
Oh.
อร่อย ก็ว่ากลิ่นอะไร คนท้องน่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้กินไม่หยุดเลยทีเดียว ตัวเขาขอลูกอมหน่อยได้มะ อร่อยจังเลยนี่กินมาแล้ว8 แท่งยังไม่อิ่มเลยนะเนี่ยเขาได้หนังสือฟรีหนังสืออะไรเหรอคะ ก็คำแนะนำสำหรับพ่อแม่ยังไงล่ะ
Oh.
อ๋อ ตัวดูนี่สิเขาอ่านไป chapter ที่3แล้วนะดู
No.
นี่สิ่งเนี้ยจะทำให้ลูกของเราปลอดภัย นี่อะไรเนี่ยดูสิคะทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ
What?
อันนี้มาเฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลย เนี่ยมันแหลมเดี๋ยวลูกจะหัวเป็นรูนะ โอ้นี่พวกที่มีไฟฟ้านี่มันอันตรายนะรู้ไหม โอ้ยตัวจะอะไรกันนักหนาเนี่ย เอ้าใครมา เอ้าไงเพื่อนหวัดดีหวัดดีเดี๋ยวห้ามจับมือ เดี๋ยวโรคติดเชื้อน่ะ นี่คงอาจจะเป็นฝันของคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อน่ะไม่สามารถทำแบบนี้ได้หรอกเฮ้ยนั่งดูทีวีแบบนี้มาทั้งวันสนุกจังเลยอะ โอ้นี่ลูกเราจะต้องชอบแน่เลยชอบไหมจ๊ะ <laughs> แม่ก็ชอบเหมือนกันเนอะ แครอทนี่มันอร่อยชะมัดเลย คุณแม่นะพอตั้งครรภ์แล้วอารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงลง <laughs> ทำไมเขาจะต้องทำแบบนั้นด้วย <laughs> ฉันดูการ์ตูนแล้วก็เศร้า โอ้ไม่เป็นไรนะนี่ตัวอะไรอ่ะ นี่แมงมุมของเขาเองขอจับหน่อยสิไม่อะไรอ่ะขอจับแค่นี้ก็จับไม่ได้เหรอตัวจะเอ๋ใครหิวข้าวเอ่ยเฮ้ยเธอเหรอ ไงจ๊ะวันนี้เราจะมากินอาหารอร่อยๆกันที่ร้านอาหารนะอู้มีดอกไม้ด้วยเหรอขอบคุณนะคะ ขอออเดอร์หน่อยค่ะสวัสดีครับ ขอกะเพรากุ้งต้มยำ หมูกรอบผัดน้ำมันหอยปลานึ่งมะนาวคะน้าผัดไข่แกงจืด โอ้แล้วก็ปลาทอดโอ้น้ำจิ้มสามรสด้วยนะคะ โอ้โหขอดูตังค์หน่อยโอ้โหน่าจะได้นะโอเคตัว80,000เลยเหรอเนี่ย แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายฟะเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดคุณพ่อไม่ได้มีงานดีแล้วเงินดีแล้วนี่ตัว นี่บินมัน ไป800,000แล้วนะนี่เรากินอะไรลงไปเนี่ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาจะแสดงละครให้ดูเฮ้อจะทำอะไร ปวดท้อง จะคลอดลูกแล้ว ปวดท้องช่วยด้วย คือภรรยาผมจะคลอดลูกแล้ว โอ้คุณคลอดลูกดีๆนะครับ ลืมจ่ายเงินนี่นะ โอ้ยวันนี้เจ็บหลังจังเลยอะ วันนี้กินอิ่มชะมัดเลยเนอะ ใช่ <gasps> ดูสิเขาเตะแล้วอะ โอ้จริงด้วย ดูสิโอ้ลูกน่ารักจังเลยขอจับหน่อยนะได้ นี่ขอจับพุงหน่อยสิ ได้ ยินดีด้วยนะจ๊ะนี่ห้ามจับนะนี่ห้ามจับ พวกแกจะจับเยอะเกินไปแล้วมา จะตีให้มือขาดเลย ตัวไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้มีอะไรให้ทำเยอะเลยเสื้อผ้าลูกก็ต้องซื้อของเล่นก็ต้องซื้อ โอ๊ย ไม่ จะคลอดลูกแล้วโทรหาโรงพยาบาลแล้วเข้า เอ้า หากคุณกำลังตั้งท้องอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าวิดีโอนี้ตรงกับคุณหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอแบบนี้จาก Troom Troom Trick